สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง Naraichong Channel นะครับ วันนี้ผมน็อต Naraichong นะครับ ก็จะมาพูดถึงว่าทำไมนะครับมนุษย์เงินเดือนอย่างผมถึงได้มาเลือกที่จะสร้างบ้านขายนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียแล้วมันเหมาะกับผมยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ ไปฟังกันเลยครับ ไป ก็ต้องขอเกริ่นที่ไปที่มาก่อนนะครับ ว่าทำไมผมถึงได้มาทำบ้านขายนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคือผมเรียนจบมานะครับ ผมเนี่ยเรียนวิทยาลัยของสาธารณสุขมานะครับ เป็นนักเรียนทุนจบมาก็มาบรรจุทำงานที่โรงพยาบาลแถวๆบ้านนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลเล็กๆต่างอำเภอแหละแต่ไม่ไม่ไกลบ้านนะครับ ด้วยภาระหนี้สินทางบ้านนะครับ ประมาณ สองล้านกว่าบาทนะครับพ่อแม่ผมก็ค้าขายขายส้มตำธรรมดานะครับ แต่ว่ามีหนี้เยอะนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไปทำธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ในตอนนั้นนะครับที่เรียนจบใหม่ๆนะครับ ก็ทำงานประจำด้วยนะครับ แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวไปด้วยนะครับ บางวันที่ขึ้นเวรบ่ายเวรดึกนะครับตอนกลางวันก็มาขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ บางวันก็หุ้นส่วนดูนะครับ ก็สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะครับ ก็คือหลักๆก็คือไปร้านไปตลาดแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะครับทำให้ชีวิตตอนนั้นก็คือไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรเลยนะครับ เพื่อนจะแต่งงานเพื่อนจะบวชอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ไป เพราะว่าต้องเฝ้าร้านนะครับ เราจะทิ้งพนักงานไว้ก็ไม่ได้นะครับ หรือว่าหุ้นส่วนรับปริญญานะครับ ในตอนนั้นก็ยังไม่สามารถไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องอยู่เฝ้าร้านนะครับ ตอนนั้นก็เริ่มมีรายได้จากการขายก๋วยเตี๋ยวมาเดือนละ สองสามหมื่นบาทนะครับ ก็สามารถไปแบบตัดดอกตัดอะไรได้มากขึ้นนะครับ ช่วยจ่ายภาระหนี้สินทางบ้านได้มากขึ้นนะครับ แต่มันรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์ชีวิตในตอนนั้นนะครับ เพราะว่าเราทั้งทำงานประจำด้วยทั้งมาเฝ้าร้านด้วยทำให้มันไม่เหลือชีวิตทำอย่างอื่นเลยนะครับ ก็เลยลองมาศึกษาธุรกิจอื่นๆดูบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดู YouTube การอ่านหนังสือหรือ search ตามอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ นานานะครับ ก็พยายามดูให้หมดนะครับ พยายามดูให้ได้หลาย ๆ ธุรกิจนะครับ แล้วก็มาเลือกว่าอะไรเหมาะกับเรานะครับ ก็ไปเจอธุรกิจหนึ่งนะครับ ที่รู้สึกว่าเอ้ยค่อนข้างตรงใจนะครับ ตอนนั้นดูรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับ เขาบอกว่า เขาเน่ะเป็นพนักงานประจำนะครับ แล้วเขามากู้เงินนะครับ เพื่อสร้างบ้านนะครับปกติต้องกู้เพื่อสร้างอยู่เองใช่ไหมแต่นี้เขากู้มาสร้างแล้วเขาไปขายนะครับ เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำแบบนี้ได้เหรอแสดงว่าเราก็ต้องทำได้สินะครับ ผมเลยมาเริ่มศึกษาในเส้นทางอสังหานะครับก็เริ่มจากอ่านหนังสือทุกเล่มนะครับ ที่เขามีขายเกี่ยวกับอสังหานะครับ บางเล่มก็เกี่ยวบางเล่มก็ไม่เกี่ยวนะครับ ก็อ่านอ่านไปนะครับ ดูหลายๆคนหลายๆศาสตร์หลาย ๆ ความคิดนะครับ แล้วก็ดู YouTube เท่าที่จะมีให้ดูในตอนนั้นนะครับ ก็ดูศึกษามาตลอดนะครับ เลยไปเริ่มนะครับ ด้วยการซื้อบ้านมือสองมาหลังหนึ่งนะครับ ก็ปล่อยเช่านะครับ ถึงเวลาก็ขายไปนะครับ ก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องไปแบ่งจ่ายหนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็เอาไปมัดจำที่ดินที่จะทำบ้านขายนะครับ บ้านโครงการแรกก็เป็นบ้านแฝดนะครับ แค่สองหลังนะครับ ก็กะไว้ว่าขายสองหลังนี้จะได้กำไรล้านกว่าบาทนะครับ แต่พอขายจริงก็ได้แค่ประมาณ เจ็ดแปดแสนบาทนะครับ ขายสองหลังนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปผิดพลาดตรงไหนทำไมเงินมันหายไปเยอะจังเลย มันต้องมีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่รู้สิ กว่าที่จะผ่านซองหลังนี้ได้ตอนนั้นก็ใช้เวลาเกือบปีนะครับ แต่ตอนนั้นอ่ะรู้สึกว่ามีไฟและอยากเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ ก็เลยเลือกที่จะไปทำโครงการบ้านเดี่ยวด้วยนะครับ ตอนนั้น ก็เงินเดือนรวมค่าเวรนะครับประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับทำให้ผมสามารถกู้บ้านเดี่ยวได้อีกหนึ่งหลังนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีหนี้อะไรเลยครับผมไม่มีผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรเลยเพราะว่าตอนนั้นมีเงินเท่าไหร่ก็ต้องไปใช้หนี้ให้แม่หมดนะครับทำให้ไม่สามารถไปผ่อนไปกู้อะไรได้เพราะว่าจะไม่มีเงินผ่อนนะครับก็เลยยังไม่มีหนี้อะไรเลยนะครับเลยสามารถกู้บ้านเพิ่มได้อีกหลังหนึ่งนะครับ บ้านเดี่ยวหลังนี้นะครับก็เลยทำพร้อมๆกับที่ทำทาวน์โฮมนะครับเลยทำให้บ้านเดี่ยวที่ทำไปในโครงการที่สองนะครับก็ยังได้กำไรน้อยอยู่ดีนะครับเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ขายทาวน์โฮมเลยยังไม่ได้มาสรุปเลยว่ามันดีมันเสียมันต้องเพิ่มต้องลดอะไรยังไงนะครับหรือว่าเราผิดพลาดตรงไหนมันยังไม่รู้เลยนะครับพอมาขายตัวนี้ก็ตั้งราคาถูกๆไว้เพื่อให้มันขายได้เร็วนะครับก็ปรากฏว่าขายหลังนึงได้กำไรแสนสองแสนเองนะครับขายบ้านเดี่ยวกว่าจะพลิกแพงกว่าจะปรับเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับหลังสามหลังสี่หลังห้าหลังหกก็เลยเริ่มแบบโอเคได้กำไรดีขึ้นมาหน่อยนะครับจบสองโครงการนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งราคาการคำนวณต้นทุนกำไรที่มาของเงินค่าใช้จ่ายที่ได้เงินตรงนี้มาค่าภาษีภาษีค่าใช้จ่ายส่วนต่างๆที่เราคาดไม่ถึงเยอะแยะมากมายนะครับทุกอย่างมันสอนเรามากๆเลยนะครับจนไปถึงโครงการที่สามนะครับก็ยังผิดพลาดในการซื้อที่ดินนะครับยังไปหลงซื้อที่ดินตาบอดอีกนะครับก็ไม่ดูให้ดีๆนะครับเชื่อเจ้าของที่เขาเกินไปนะครับไว้ใจเขามากเกินไปสุดท้ายได้ไปเสียเงินซื้อถนนอีก สองสาม แสนบาทนะครับก็เป็นข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็ตอนแบ่งบ้านนะก็ยังรู้สึกว่าแบ่งได้คับได้แคบจนเกินไปนะครับไม่เหลือพื้นที่ทำให้บ้านดูอึดอัดแน่นจนเกินไปนะครับก็รู้สึกว่าทุกโครงการจะมีพลาดอย่างนู้นอย่างนี้นะครับหลังแรกหลังสองของโครงการสามเนี่ยก็ยังแบบมีพลาดเรื่องวัสดุอุปกรณ์ครับแต่หลังสามหลังสี่เนี่ยก็รู้สึกว่าโฟแล้วนะครับค่าใช้จ่ายเริ่มลดลงว่าซื้อของนี่เป๊ะๆๆเลยอะไรที่ซื้อแล้วไม่มีคุณภาพเราก็จะไม่ต้องไปซื้อมาใช้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนก็ไม่ต้องแล้วนะครับอันนี้ก็คืออะไรไม่ดีเราก็ไม่ซื้อแล้วนะครับเราก็ซื้อแต่สิ่งดีๆนะครับทำให้บ้านหลังสามหลังสี่เนี่ยประหยัดต้นทุนขึ้นนะครับค่าลงค่าแรงอะไรเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าทำยังไงมันถึงจะประหยัดทำไงมันถึงจะดีนะครับทำให้หลังสามหลังสี่เนี่ยเออเริ่มโอเคนะครับ การก่อสร้างเนี่ยโอเคแล้วแต่แบบบ้านมันก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะครับหลังห้าหลังหกหลังเจ็ดหลังแปดนะก็เลยปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เรื่องเปลี่ยนแปลงหน้าตาบ้านนิดหน่อยนะครับแล้วก็โครงการที่สี่ที่กำลังจะเริ่มโปรเจกต์นี้นะครับก็เลยรู้สึกว่าต้องทำบ้านที่แบบรู้สึกว่าโล่งโปร่งสบายบ้านดูเป็นขนาดใหญ่นะครับไม่อึดอัดเหมือนโครงการที่ผ่านมานะครับต้องมีอะไรให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่ากับการที่มาซื้อบ้านของเราราคาแพงขึ้นมาหน่อยแต่บ้านสวยขึ้นบ้านกว้างขึ้นบ้านโล่งขึ้นได้พื้นที่ใหญ่ขึ้นมีพื้นที่จัดสวนนะครับให้รู้สึกว่าคนคนหนึ่งที่เขาซื้อบ้านครั้งเดียวในชีวิตเขาเนี่ยรู้สึกว่าซื้อแล้วคุ้มค่ามากๆเลยนะครับก็เลยทำให้รู้ว่าที่ผ่านมานะครับ สองสาม โครงการที่ผ่านมามันเป็นการเรียนรู้ที่ดีนะครับทีนี้ผมก็จะเอาประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ สองสาม โครงการนี้มาปรับใช้โครงการที่สี่นะครับแล้วผมคิดว่าโครงการที่สี่ของผมนะครับต้องสวยที่สุดนะครับตอบโจทย์ลูกค้าได้มากที่สุดแล้วก็คุ้มค่ากับลูกค้าได้มากที่สุดส่วนเราก็ได้ผลตอบแทนที่เหมาะสมกับที่เราควรจะได้รับนะครับก็ฝึกฝนไปนะครับ ทีนี้ก็กลับมาคำถามเดิมทีแรกนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปที่จั่วหัวไว้นะครับ ว่าทำไมมนุษย์เงินเดือนอย่างผมนะครับถึงเหมาะกับการทำอสังหานะครับ จริงๆเนี่ยมนุษย์เงินเดือนนะครับก็เหมาะกับการทำทุกอาชีพแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์นะครับ เปิดท้ายขายตลาดนัดนะครับ หรือว่ารับจ็อบทำนู่นทำนี่นะครับ หรือว่าจะไปเป็นพนักงานตอนเย็นตามร้านนู่นร้านนี่นะครับ จริงๆก็ทำได้หมดทุกอย่างนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาทำอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วแต่จริตของใครของมันนะครับ บางคนก็สะดวกในการขายของออนไลน์นะครับ ขายแล้วขายได้ดีมีความสุขได้ไลฟ์สด ได้แพ็คของได้ไปส่งของมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับ ว่าจะมีจริตในการหาเงินแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็คือโจทย์ในชีวิตผมก็คือต้องมีเวลาใช้ชีวิตนะครับ ผมจึงรู้สึกว่า ถ้าให้ผมไปนั่งเฝ้าร้านอ่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตาม จะเป็นขายก๋วยเตี๋ยวขายวัสดุก่อสร้าง หรือร้านเช่าหนังร้านอะไรก็ตามที่มันต้องเปิดร้านแล้วมันต้องไปเฝ้าเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมไม่เอาแล้วนะครับ เพราะว่าผมน่ะเสียเวลาชีวิตไป กลางคืนหรือตอนเช้าบางวันก็ต้องไปทำงานใช่ไหมครับ ไหนตอนกลางวันก็ต้องมานั่งเฝ้าร้านตัวเองอีกนะครับ มันก็รู้สึกว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรไปไหนเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าการทำอสังหาเนี่ยมันเหมาะกับผมนะครับ เพราะว่า แต่ละวันผมก็ไปแจกงานช่าง อ่าช่างเนี่ยมาทำตรงนี้นะ แล้วก็สั่งของมาให้ทำนะ ส่วนช่างจะมาทำวันไหนมาหลายคนมาน้อยคน อันนี้ก็เรื่องของช่างให้ช่างไปบริหารจัดการเอง แต่ถึงวันเนี่ยงานต้องได้นะ ผมถึงจะจ่ายเงินให้คุณนะครับ คุณก็ไปบริหารจัดการเอง คุณจะเอามาวันละร้อยคน สามร้อยคนก็เรื่องของคุณ แต่ผมว่าจ้างคุณไปแล้วว่าคุณต้องทำงานจ็อบนี้ให้เสร็จนะครับ ก็เป็นว่าเราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าช่าง ไม่ต้องไปแบกหินแบกปูนก่อปูนฉาบปูนแบกกระเบื้องหลังคาอะไร ก็ไม่ต้องทำนะครับ ก็ไปสั่งงานช่างไว้นะครับ แล้วก็ซื้อของให้ช่างนะครับ ชีวิตมันก็เลยรู้สึกว่าเออชีวิตมีเวลามากขึ้นนะครับ บางวันก็ไปทำงานบ้างนะครับ บางวันก็มาดูหน้างานบ้างนะครับ หน้างานส่วนใหญ่ก็ไปดูแค่ช่วงตอนเย็นนะครับ หรือว่ากลางวันก็หาซื้อของให้ช่างนิดหน่อยนะครับ ก็มีเวลาใช้ชีวิตไม่ต้องไปนั่งเฝ้าแต่ร้านนะครับ ที่ผมพูดในที่นี้ไม่ได้บอกว่าการเปิดร้านนี่ไม่ดีนะครับ อันนี้มันก็แล้วแต่จริตของคนนะครับ บางคนก็มีความสุขที่ได้เฝ้าร้าน บางคนเนี่ยไปเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงห้าทุ่มเลยเขาก็มีความสุข อันนี้ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ชีวิตของคนนะครับ แต่โจทย์ชีวิตผมก็คือต้องมีเวลาใช้ชีวิตนะครับ ผมจึงไม่อยากไปนั่งเฝ้าอะไรแล้วนะครับ การทำอสังหาก็เลยค่อนข้างตอบโจทย์ชีวิตผมนะครับ ว่าสามารถทำควบคู่กับงานประจำไปได้นะครับ ไม่กระทบงานประจำนะครับ บางวันไปขึ้นเวรก็ไปขึ้นนะครับ วันที่ไม่ได้ขึ้นเวรก็มาดูอสังหานะครับ ว่างๆก็ทำบัญชีนะครับ แค่นี้เองนะครับ ผมเลยรู้สึกว่าตรงนี้มันเหมาะกับผมก็เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่อยากมาทำอสังหานะครับ คุณก็ต้องศึกษาเยอะๆนะครับ ดูตลาดเยอะๆนะครับ ทำการบ้านเยอะๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยอยากทำว่ะ เห็นผมทำได้ เอ้ยอยากทำบ้างจัง ผมเป็นมนุษย์เงินเดือนผมก็ทำได้ แสดงว่าฉันก็ทำได้ ฉันก็ไปซื้อที่มาสร้างเลย คุณก็ต้องศึกษาเยอะๆนะครับ ว่าขบวนการขั้นตอนมันมีอะไรบ้างนะครับ ความทรงความเสี่ยงหรือค่าธรรมเนียมมันมีอะไรบ้างนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดแบบผมนะครับ วันนี้ก็มาพูดให้ฟังประมาณนี้นะครับ เป็นเรื่องเล่า ความยาวระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้ามีใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมมานั่งเล่าให้ฟังนะครับ วันว่างๆแบบนี้ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังก็แค่นั้นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมมานั่งเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ